ตอนนี้ก็อยู่ใน map เกี่ยวกับ squidgame แต่บอกก่อนนะว่าใน map นี้เนี่ยเขาบอกกันว่าเป็น map squidgame ที่ดูค่อนข้างที่จะยาก เหมือนกับว่าเกมใน map นี้เนี่ยมันดูยาก แต่ว่าเกมเนี่ยก็เป็นเกมเหมือนในซีรีส์นั่นแหละทุกคน เพียงแต่ว่าเขาบอกว่ามันยาก มันยากจริงไหมเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเราแบบลองไปดูกันดีกว่า พอเราเข้ามาใน map เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีกล่องของขวัญให้เราเปิดด้วยยังไงอ่ะอ้าว <laughs> แล้วเราก็นึกว่ากล่องฟรี มันคือแพ็กเกจที่เราต้องทำการเสีย Robux นั่นเอง เดี๋ยวนะลด 90% จากราคา 1,085 Robux เหลือแค่ 115 Robux เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยพี่นิวก็จะลองดูนะทุกคนนะ ด้วยความที่แบบว่าเป็นการรีวิวให้กับทุกคนได้ดูว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะกับโอ้โห เราได้เสื้อแบบ limited มาแค่คนเดียวเลยจะเห็นว่าคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นเสื้อสีเขียวใช่ไหมซึ่งเป็นเสื้อแบบเริ่มต้น แต่ว่าเราเนี่ยจะได้เป็นเสื้อสีทองเพราะรู้สึกว่าใน map นี้เนี่ยมันจะมีเสื้อสีอื่นด้วยนะ นอกจากเสื้อสีเขียว สีฟ้า สีฟ้าต้องเข้าร่วมกลุ่ม สีเหลือง สีส้ม สีชมพู สีเขียว ก็จะเห็นว่าต้องใช้เงินใน map ซื้อนะ แล้วก็สีม่วงอุ้ยสีม่วงสวยมาก และดูเหมือนกับว่าใน map นี้มันเนี่ยจะให้เราเป็นผู้คุมฟรีด้วยนะ แล้วก็เป็น Front Man ฟรีด้วย มาดูกันว่าฟรียังไง เดี๋ยวเราต้องแบบว่าเข้าไปเล่นก่อนนะ เพราะปกติเนี่ย map อื่นเนี่ยมันจะให้เสีย Robux ใช่ไหมกับการที่ต้องมาเป็นผู้คุม กับการที่จะมาเป็น Front Man แต่ว่าใน map นี้ฟรีนะทุกคน แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็กำลังนับถอยหลังเพื่อที่แบบว่าจะเข้าไปเล่นนะ มาแล้วตอนนี้เรากำลังจะได้เข้าไปเล่นแล้ว รู้สึกว่าในรอบนี้เนี่ยมีคนเข้ามาแข่งประมาณ 51 คนด้วยกัน นี่ถ้าเกิดใครเข้ามาแข่งเนี่ยก็จะมีรูปตัวเองอยู่ตรงพื้น รูปเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่นี่อันนี้คือรูปเรานะนี่สองคนนี้คือตุยเหรอเอ้านี่ไงเห็นไหมทุกคนมันให้เราเลือกด้วยว่าจะเป็น Front Man หรือว่าเป็นยามนะ เพียงแต่ว่าระบบมันจะสุ่มให้เองนะอ่ะมาทุกคนนี่จะเห็นว่านี่เลยสองคนนี้ถูกสุ่มให้เป็น Front Man ส่วนด้านหลังประมาณ 3-4 คนเนี่ยถูกสุ่มให้เป็นผู้คุม แต่ด้วยความที่พี่นิวเนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นนะ ก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ถูกสุ่มไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเกมนี้กัน ซึ่งเกมแรกเนี่ยก็แน่นอนต้องเป็นเกม Red Light Green Light ไปเลยโอ้โหสีเสื้อเราคือแบบว่าโดดเด่นมาก เฮ้ยผู้คุมอ้าวว้าวหยุดทันนะ บอกเลยนะว่าเราหยุดทัน นี่ก็จะเห็นว่าผู้คุมเนี่ย ผู้คุมก็คือผู้เล่นนั่นแหละ คือผู้เล่นที่ถูก อุ้ย มันมีการผลักกันได้ด้วยนะทุกคน ก็แบบว่าอย่าไปยืนใกล้เพื่อนมาก เพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมีโครงกระดูกมาอ้าวนี่ไง มีโครงกระดูกมาเล่นด้วย กินลายไปเลย รู้สึกว่าตอนอุ้ยเหลือเวลาประมาณ2 นาทีอะเวลาเหลือเยอะอยู่นะ รู้สึกว่าน้องยองฮีนี่คือหันมาไวมาก ตอนนี้ยังได้อยู่อ้าว ดูหน้าตาน้องยองฮีเหมือนโกรธใครมาเอาไป รู้สึกว่าน้องยองฮีเปลี่ยนไปนะ รูปร่างเหมือน Roblox เชียวปะโอ้ เห็นไหมบอกแล้วว่าหน้าตาน้องยองฮีเนี่ยเหมือนโกรธใครมา โอเคใกล้ถึงแล้วอย่าเพิ่งหันมานะว้าวใกล้ถึงจะถึงอยู่แล้วโอ้โห ไปเย่โอเคปลอดภัย แล้วเราก็ผ่านด่านแรกมาได้แบบชิวๆแล้วตอนนี้เราก็ผ่านด่านแรกไปได้มาในรอบนี้ก็มีคนตุยไปเยอะเหมือนกันนะดูจากการที่มีแบบขีดสีแดงตรงรูปเนี่ยแสดงว่าคือคนที่ตุยนั่นเองด่านต่อไปเป็นด่านมิงเกิลนั่นเองหรือว่าเกมม้าหมุนเต็งตะเดงตะเดงเต็งตะเดงตะเดง แต่อ้าวหมดรอบแล้วโอ้เดี๋ยวนะกี่คนเนี่ยรอบนี้ฮะห้าเหรอ5 คนเข้ามาค่ะเข้ามาได้อีกค่ะอ๋อเกินค่ะเกินมีคนเกินนะคะเปิดค่ะโอเคครบแล้วค่ะครบแล้วอย่าเปิดนะคะอย่าเปิดนะคะโอเค <laughs> รอดมาได้ทุกคนต่อไป4 คนอุ้ยนี่ไง4 คนพอดีเลย4 คน4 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 คนเอ้ยเกินเกินเกินออกไปก่อนออกไปคนนึงมันเกินมันเกินมันเกินเนี่ยโอ้โหเข้ามากี่คนเนี่ยเข้ามา7 คน <laughs> ก็เกินอยู่ดีไม่รอดแล้วรอบนี้เราตุยแน่นอนอ้าวเฮ้ยเหลือ0ชีวิตแสดงว่านี่คือชีวิตครั้งสุดท้ายของเราแล้วถ้าเกิดเราแพ้รอบนี้อีกเราจบเฮแน่อันนี้รู้สึกว่ามันให้เข้าไปประมาณ3 คนนะมา3 คนเข้ามาสิอ้ายโอเคอย่าเปิดนะอย่าเปิดนะตอนนี้เราเข้ามาครบแล้วดีมากเพื่อนเพราะว่าตอนนี้เราเหลือแค่0หัวใจ <laughs> ถ้าเกิดเราแพ้รอบนี้เราสู่ขิดแน่นอนโหรู้สึกว่ามีออนนี่มายืนว้าวอนอยู่หน้าประตูมันเปิดไม่ได้เลยเพื่อนห้องเรามันครบ3 คนแล้วเย่อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วเอ้ยเอาจบแล้วจบแล้ว จะบอกว่าหัวใจพี่นิวเนี่ยเหลือแค่ดวงเดียวจริงๆนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันโอ้โหก็จะเห็นว่าในรอบนี้คนตุยเยอะมากเกมต่อไปคือเกมที่ต้องมาตีกันนะทุกคนนะนี่ต้องมาตีกันแบบนี้ก็ตามสูตรนะทุกคนนะคือเราไม่ต้องไปตีกับใครไงตามสูตรคือเราไม่ต้องไปตีกับใครถ้าเกิดใครอยากชนะในด่านนี้แนะนำเลยว่าให้หนีอย่างเดียวตอนนี้เหลือเวลาประมาณ15 วิ15 วิก็จะหมดแล้วนี่และแล้วตอนนี้ก็หมดเวลาโอเคหมดเวลาเราชนะด้วยความที่แบบว่าเรากระโดดหนีอย่างเดียวเลยแล้วไม่สู้กับใครผู้เล่นเหลือแค่นี้เองโอ้โหหลังจากที่เล่นมาประมาณ51 คน มาแล้วกับด่านแกะน้ำตาลเนี่ยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ชอบเลข9โอ้โหสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมง่ายมากทุกคนบอกเลยว่าจิ๊บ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 เนี่ยแป๊บเดียวนะโอ้โหถามจริงว่าแบบนี้มันยากยังไงเอาอะไรมายากนะดู <laughs> ก็จะมีบางคนที่แบบว่าอ้าวเดี๋ยวนะทำไมคนนี้นอนแบบนี้ล่ะอันนี้คือเขาง่วงหรืออะไรหรือเขาตุยแล้วอ๋อตุยคนนี้ก็กำลังแกะอยู่เป็นวงกลมคนนี้ได้วงกลมโอ้โหคนนี้แบบว่าแต่งเป็นชับบี้อุ้ยเดี๋ยวโอ้เพื่อนเพื่อนก็เก่งเกินเพื่อนโอ้เพื่อนได้แบบยาก แต่ว่าเพื่อนก็ผ่านมาได้เราภูมิใจมากเลยเพื่อนเพื่อนแกะได้ไงเนี่ยโอ้โหโอ้ my god รู้สึกว่าคนนี้ก็ได้แบบยากเหมือนกันกำลังแกะอยู่ใช่ไหมเรามาเอาใจช่วยเขากันดีกว่าเหมือนกับว่าเขากำลังแกะอยู่สู้ๆเพื่อนสู้ๆโอ้โหผู้คุมมายืนจ้องเลยใจเย็นนะผู้คุมนะคือเขากำลังแกะอยู่ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ40วิเอามาลุ้นกันว่ายังไงจะรอดไหมเพื่อนเราตั้งใจมากเพื่อนเราตั้งใจสุดๆได้ไหมได้ไหมเพื่อนเหลือ30วิแล้วตอนนี้เอาใจช่วยนะเพื่อนนะด้วยความที่เพื่อนได้รูปยากมากเหมือนกับว่าเหลือแค่คนนี้อ้าวเย้ <laughs> หันมาอีกทีแกะเสร็จแล้วนี่เพื่อนเราแกะเสร็จแล้วโอเค โอ้โหได้แบบ limited ซะด้วยแบบยากและเราก็ผ่านด่านแกะน้ำตาลมาได้แล้วมาดูกันว่าตอนนี้เหลือผู้เล่นกี่คนเฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เหลือ11คนจาก51คนเหลือเพียงแค่11คนเท่านั้นเกมต่อไปจะเป็นเกมกระจกนะทุกคนนะเหมือนกับว่าเอาเกมในซีซั่น1ซีซั่น2มารวมกันเลยมาเลยกับเกมกระจกอ้าวจะบอกว่าเหลือผู้เล่นแค่ประมาณ11คนใช่ไหมคืออ้าวเฮ้ยโอ้โหมีผู้เสี่ยงตายก็เอานี่ไงมีเพื่อนเสี่ยงตุยอีกแล้วไปโอ้โหรู้สึกว่าผู้คุมเดี๋ยวผู้คุมโอ้ผู้คุมนำไปเฮ้ยผู้คุม เฮ้ยขอบคุณผู้คุมมากผู้คุมช่วยเราไว้เนี่ย โอ้ผู้คุมนี่เหมือนกับว่าผู้คุมกระโดดนำไปก่อนนะโอ้โหดูดิเห็นไหมโอ้ผู้คุมใจดีมากเลยอ่ะบอกเลยว่าผู้คุมในแมปนี้ใจดีมากอ่ะในรอบนี้เหลือผู้เข้าแข่งขัน1 2 3 4 5 6 7 8 9เหลือ9คนซึ่งเกมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกมปลาหมึกนะทุกคนนะเป็นเกมสุดท้ายในซีซั่น1ต้องต่อสู้กันแบบนี้นะคืนนี้มันต้องสู้แล้วแหละมันหนีไม่ได้หรือเปล่าถ้าเกิดใครอยู่รอดชีวิตเป็นคนสุดท้ายคนนั้นจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไม่มีการจับเวลานะเพราะว่าแบบว่าต้องต่อสู้กันคนนี้แบบว่าเลือดเหลือน้อยมากเลยอ่ะโอ้โหคนนี้อุ้ยคนนี้เลือดเหลือน้อยมากอุ้ยไปแล้วโดนเราตุยไปแล้ว ลาก่อนนะเพื่อนผู้ชนะต้องมีแค่หนึ่งเดียวโอ้ดูท่าตุยตอนนี้เหลือกี่คนเหลือ4คนอุ้ยแล้วก็โดนตีเหมือนกันพอโดนตีปุ๊บเลือดจะลดแล้วผู้คุมเข้ามาทำไมเนี่ยผู้คุมเอ้ยโอเคนี่อุ้ยอุ้ยโอ้โหหลบเก่งหลบเก่งหลบเก่งรู้สึกว่ายังไงเอ้ยโอ้โหตุยแล้วตุยไป2คนอ้าว1 ต่อ 1แล้วตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่าเลือดเธอคนนั้นกับเลือดเราเหลือพอกันเลยจะบอกเลยว่าเหมือนในซีรีส์มากเพราะว่าต้องโอ้โหจะตุยแล้วถ้าเกิดพี่นิวโดนตีอีกรอบหนึ่งพี่นิวตุยแน่เออยังไงเออโอ้ <laughs> คุณแพ้ แล้วเธอคนนี้ก็ได้เงินไป เธอได้เงินไป เอาไปเลยปรากฏว่าเราแพ้ <laughs> เราแพ้เดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงดูแล้วกันเนาะเพราะว่าเราพอตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงแล้วโอ้ยชุดสีม่วงสวยก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะกับ map Squid Game แบบนี้เพราะว่า map Squid Game ใน Roblox มีหลาย map มากแต่ว่า map นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่สนุกนะทุกคนเพราะว่ามันให้เราสะสมเงินใน map เพื่อที่จะเอามาซื้อเสื้อสีต่างๆนะแล้วเสื้อก็สีสวยด้วยเดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ให้ตรงใต้คลิปนะก็คลิกเข้ามาเล่นกันได้เลยรู้สึกว่าเรามีโอกาส 8% ที่ได้เป็นผู้คุม แล้วก็จะได้เป็น Front Man ด้วยเฮ้ยในรอบนี้เราได้เป็นผู้คุม ในรอบนี้เราได้เป็นผู้คุม ทุกคนดูแล้วเป็นผู้คุมนี่ไง ถ้าเกิดเราได้เป็นผู้คุมเราก็ได้ใส่ชุดนี้โว้ บอกเลยว่าใน map นี้ดีมากๆ เพราะว่ามันให้เราได้เป็น Front Man ฟรีแล้วก็ผู้คุมฟรีนี่เห็นไหมว่าพี่นิวเนี่ยก็จะไปยืนตรงนี้ เพราะว่าเราได้รับเลือกให้เป็นผู้คุมแล้ว มาแล้วนี่เราได้เป็นผู้คุมมาเลย มาดูกันว่าถ้าเกิดเราได้เป็นผู้คุมแบบนี้เนี่ยจะยังไงถ้าเกิดผู้เล่นคนไหนขยับเราก็ต้องกำจัดนั่นเอง มาเลยยังไง อ้าวจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าใครขยับ อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ขยับอะคนนั้นอะ <laughs> ก็เบคอนขยับมาเราเห็นเบคอนขยับเมื่อกี้นี้อะอ้าวโอเคใครขยับอ้าวนี่ขยับนั่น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  นั่นนั่นขยับนั่นขยับโอ้โหเฮ้ยจะบอกว่าในแบบนี้เราต้องตัดสินใจเองด้วยนะเนี่ยเฮ้ย อ้าวนี่ไง <laughs> อ๋อรู้แล้วถ้าเกิดใครขยับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรายิงเนี่ยคนนั้นก็จะตุยจริงนะเฮ้ยเดี๋ยวนะใครมาผลักคนนี้เนี่ยเฮ้ยผลักเขาทำไมเนี่ยเอ้ยนายอย่ามาผลักเขาเด้ดูมาแกล้งเขานี่นายเนี่ยฮะเราก็ยิงไม่ได้ด้วยเพราะว่านายคนนี้เข้าเส้นชัยไปแล้วเอาใจช่วยแล้วกันนะไปเอาใจช่วยรู้สึกว่าคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายนะเนี่ย มาเอาใจช่วยเขากันไปโหเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเขาโดนผู้เล่นผลักสงสารเลย จะถึงแล้วจะถึงแล้วเอาใจช่วยเอาใจช่วยเฮ้ยอย่ามายืนกดดันเด้ไม่ได้ยืนกดดัน <laughs> โอเคแล้วเขาก็เข้าไปแล้วโว้โอ้จะบอกว่าเป็นผู้คุมในแมปนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยแถมได้เป็นผู้คุมฟรีๆด้วย
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.